เพียงนาวา
เพียง
ใครเป็นใครแนะนำตัวเองหน่อยจ้า
อ่ะนาวาก่อนเลย
อ่ะครับสวัสดีครับผมชื่อปูนอัครพัฒน์นะครับรับบทเป็นนาวาครับ
สวัสดีครับฮาซันเฟโรสครับรับบทเป็นภูริศครับ
สวัสดีครับผมฟิล์มจิรายุครับรับบทเป็นพระพายนะครับ
ครับผมดิวจิรเมธครับรับบทเป็นปิงครับ
ครับผมทูเจชลัดครับรับบทเป็นพนาครับ
พูดถึง character ของแต่ละคนในเรื่องนี้หน่อยจ้ะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะนาวาเพียงนาวาอ่ะโอเคโอเค
<laughs> อ่ะมาผมก่อนก็ได้ ก็คือผมเป็นบาร์เทนเดอร์ที่บาร์ ภูริศแล้วก็พี่พนาครับ ก็นิสัยของนาวาจะเป็น คนมีเสน่ห์ครับแล้วก็จะกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ตอนเด็กก็อาจจะมีปมด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อยู่กับครอบครัวของพนามาตลอดอะไรเงี้ยคือครอบครัวเขาก็เลี้ยงดูเรามาจนเติบโตแล้วก็ยังมีพี่พระพายอีกที่เป็น ลูกนายหัวใหญ่ในเกาะเดี๋ยวให้เขาเล่าตัวของเขาละกัน
อ่า
แสดงว่าให้เล่า character ที่เราเริ่ม
เขา
เอา
สั้นแล้วนะ
เขาก็จะดูคอยดูแลเราไง ก็จะมันถึงเรื่องเพียงนาวาไงเพราะว่าเราเหมือนเราเป็นจุดศูนย์กลางของทุกๆคนอะไรเงี้ยใช่มันอาจจะต้องยาวนิดนึงอะไรเงี้ย
ใครๆก็อยากได้นาวาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช
อ๋อ
่ อย่าแย่งพูดได้ป่ะ
อ่า อื
อื
ม
ม ครับประมาณนั้นครับ
ครับ
อาจารย์
อ่ะผมก่อนนะครับก็คือผมภูริศนะครับภูริศก็เป็นนักธุรกิจหนุ่มครับที่รู้สึกว่าอิ่มตัวกับธุรกิจที่บ้านแล้วก็เลยอยากจะเดินตามความฝันก็เลยไปหุ้นเปิดบาร์กับเพื่อนที่ชื่อพนาครับแล้วก็มีบาร์เทนเดอร์ที่แบบโอ้โห ขาว
ยอดเยี่ยม
น่ารักแบบว่าคือแบบ ก็คือโดดเด่นมาเลยก็คือรู้สึกว่าชอบแล้วส่วนตัวภูริศก็คือเป็นคนที่แบบเจ้าชู้มากๆเขาเป็นคนแบบว่า one night stand ไม่เคยแบบเชื่อความรักไม่เคยมีความรักอะไรเงี้ยครับแล้ว ก็มีพนาที่คอยขัดขาเอ้ยขัดขวางทั้งที่ขัด
ขัดขาขัดขา
ขัดขาเลยเหรอ
ขวางเออ
ไอหัวทิ่มเลย
เคยครั้งแหละ
ไอหัวทิ่มเลย
คือภูริศเขาก็แบบว่าทำไมมันเป็นเพื่อนเราแล้วทำไมยังมาขัดขวางไม่ให้เราจีบนาวาอะไรเงี้ยครับ
บอกเพื่อนแหละมันเลยรู้ทันกันไง
อ่าก็ต้องรอติดตามนะครับแล้วก็นาวาเขายังมีพี่ชายที่แบบดุดันขนาดนี้ก็คอยขัดขวางเราแล้วส่วนตัวภูริศก็ชอบท้าทายระบบอยู่แล้วก็อยากรู้ว่าจะเข้าไปสู่ใจนาวาได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ
ครับ ต่อมาพระพายครับพระพายอยู่วัดบวรตอนช่วง3 ขวบเริ่มบวชไม่ใช่
อ่า
ไม่ขาดจะเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พระพายเนี่ยเป็นเงือกครับเป็นเงือกตัวที่แข็งแรงที่สุดพระพายเนี่ยเป็นนายหัวใหญ่ของเกาะเป็น
ไหนหัว
ได้
ขอโทษ
คือซึ่ง ตัวพระพายเองอ่ะอาจจะตั้งกฎเกณฑ์บางอย่างสำหรับเรื่องของความรักเรื่องของ ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะกับตัวนาวาเราชอบ กำหนดเขาว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์กับเงือกไม่เหมาะสมกัน เพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันก็เป็น safe zone ให้กับตัวนาวาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พระพายเนี่ยก็แอบชอบนาวา แล้วก็ไม่กล้าบอกไม่กล้าแสดงออกเพราะว่ากลัวว่า ถ้าบอกไปแล้วแล้วเขาไม่รักก็ กลัวจะแบบจะทำลายความสัมพันธ์ไปครับ ก็เลยแบบแอบดูแลอยู่ห่างๆยังห่วงๆ
ทั้งเรื่องละ
ทำทุกอย่างเพียง
เราทั้งเรื่องละ
อ่ะ
เราทั้งเรื่องจบแล้ว
อ่ะของดิวนะครับดิวก็เป็นหนึ่งในเงือกครับแล้วก็เป็นเงือกที่อายุน้อยที่สุด น่ารักที่สุด
อันนี้ใครบอกครับ
นี่ไง
โอ้ย
น่ารักว่าไม่ได้
อ่า
ไม่ได้หรอก
แต่ว่าความแตกต่างของเขาคือเขาจะเป็น half ครับ
อืม
คือเขาจะเป็นครึ่งคนครึ่งเงือก แล้วในเรื่องนี้ก็จะเล่าปมของครอบครัวเขาซึ่งแม่เขาอะไม่ยอมรับในตัวเขา แต่ว่าเขาอะไปฝึกงานที่บาร์ฟูดแอร์ฮาร์
อืม
แล้วเขาไปเจอพนา เป็นเจ้าของร้านเป็นเจ้าของบาร์
อืม
แล้วเราก็ตกหลุมรักเขาเขาก็ เราก็แบบคอยฮิวใจให้กันและกันเขาก็มีปัญหาชีวิตของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบ พัฒนาความสัมพันธ์กัน
เราก็ตกหลุมรักง่ายนะเนี่ยเหมือนภูริสเลยอ่ะ น่าจะเข้ากันได้นะเนี่ย
ก็ไม่ใช่แค่เราด้วยนะ ก็เขาก็ตกหลุมรักเราด้วยไง
อ๋อ
ใช่แต่คุณเล่นตัวไง
ใครเล่นตัวผมไม่เล่นตัวผมชัดเจนเลยว่าผม
ไม่เนี่ยเขาเล่นตัวไง
ใช่ใช่
แต่ว่าเราเหมือนแม่เหล็กมันดึงดูดกัน
อ๋อ ก็ไม่ค่อยสนุกอะแม่เหล็กมาดึงก็จบแต่ว่าถ้าแบบมันมีออกห่างบ้างมันก็จะแบบมีรสชาติ
เขามีเหมือนกัน
ก็เขาบอกเขาเป็นแม่เหล็กไงแม่เหล็กมันก็ปุ๊บอย่างนี้เลย
จบเรื่องละ
เออใช่
แต่แม่เหล็กมันพลิกอีกด้านได้ไง
อ่า
มันยังไม่ได้พลิก
เห็นไหมครับไม่มีใครยอมใครเลย
อันนี้เล่นตัวไงอันนี้ที่ดิวบอกดูดอันนี้เปลี่ยนด้านมันจะได้ไม่ง่ายไปหน่อย
มันก็ดัน
ใช่ครับ
ครับของผมก็พนาก็เป็นเจ้าของบาร์ฟูแอนด์ฮาร์ฟนะครับก็เป็นบาร์ที่ต้อนรับสำหรับคนเมาทุกท่านนะครับใครอยากใช้บริการนะครับที่นี่ยินดีนะครับ
แต่บาร์ไม่มีอยู่จริงนะครับบาร์ปิดไปแล้วเจ๊งไปแล้วครับ
รู้ character ของแต่ละคนแล้ว character เนี่ยมันใกล้ตัวเองไหมหรือว่า ไกล
character ที่ใกล้ตัวไหม
แต่ละคน
มันมีใกล้บ้างมันมีบางอย่างที่ใกล้ๆแล้วก็บางอย่างที่ก็ไม่ใกล้เหมือนกันเพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้เป็นคนเกาะใช่ไหมเราก็ต้องไปใช้ชีวิตบนเกาะไปเรียนรู้ว่าเขาทำยังไงไปใช้ชีวิตยังไงกันว่าอยู่บนเกาะได้ทั้งวี่ทั้งวันอะไร
แล้วปกติก็ไม่ได้เมาด้วย
ปกติก็ไม่ได้เมาบางเวลา เมาบ้างอะไร
เจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้ไหมดู character ว่าเจ้าชู้ไหมครับ
เจ้าชู้
เจ้าชู้ค่ะ
มันเป็นแค่ character
ไม่นะครับไม่เจ้าชู้นะครับ
มันเป็นแค่ character
ห้ามว่าเพื่อนผมห้ามว่าเพื่อนผม
แต่ว่าพนาจริงๆแล้วเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ
ไม่เขาถามถึงตัวตนที่แท้จริง
อ๋อตัวตนที่แท้จริงเหรอครับรักเดียวใจเดียวครับผมเจ้าชู้เป็นแค่ character เฉยครับ
อ่า
อาจจะดูเหมือน
มีความยากง่ายยังไงกับการเล่นละครเล่นซีรีส์เรื่องนี้
สำหรับตัวผมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากสำหรับผมเรื่องหนึ่งเลย มันเป็นมิติใหม่ๆที่ผมไม่เคยได้รับบทบาทแบบนี้ด้วย แล้วก็เป็น บทที่ผมต้องจำเยอะมากๆ dialogue แบบจำแบบเป็นหน้ากระดาษเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบช่วยกันทำออกมาให้มันดีครับ
คนอื่นล่ะคะ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเรา
หลายๆคน
ใช่ครับ
ใช่ก็
ใช่ครับ
ก็มาเจอก็เป็นเงือกเลย ใช่
มีความยากง่ายยังไง
ก็ปกติคือเป็นเรื่องแรกของพวกเรา แต่พอมาแสดงก็คือเป็นเรื่องเงือกเลย เราต้องเล่นเป็นเงือกด้วย ซึ่งความยากของการแสดงมันคูณ2เลยอ่ะเพราะว่าการดำน้ำมันยากมากๆในการแสดงใต้น้ำเพราะว่าเราต้อง control ทั้งแบบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยอะครับ เราต้องกั้นหายใจว่ายใต้น้ำเราต้องมีสติมองกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันยากกว่าแสดงปกติมากๆ
เรื่องแรกก็หินเลย
มากๆเลยใช่ใช่
ครับ <laughs> สำหรับผมก็ คือตัวนาวาค่อนข้างมีหลายอารมณ์ คือผมก็ต้องแบบสวิตช์ไปมา แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่ดิว บอกไปเมื่อกี้ก็คือฉากใต้น้ำคือพวกเราก็ตั้งใจกับฉากนี้มากๆอะไรเงี้ยแบบเพราะว่า ด้วยเพียงนาวามันเกี่ยวกับเงือกเราก็อยากจะ present เงือกออกมาให้สวยที่สุด แล้วก็สมจริงที่สุดครับ ใช่ มันไม่ได้มีแค่การหายใจ มันจะมีการ ม่านตาของเราด้วย แล้วก็การกั้นหายใจต้องแบบ เหมือนเราต้องเชื่อใจ partner ของเราด้วย ไม่ใช่ว่า partner ของเราลงไปอย่างเงี้ยแล้วเรายังไม่ลงคนที่ลงไปก่อน อากาศหมดแล้ว ทำไม่ได้ก็ต้องขึ้นมาถ่ายใหม่ ใช่ครับ
ส่วนตัวผมนะครับก็คือยากมากๆครับ เพราะว่าเราต้องเล่นเป็นคนเจ้าชู้ เราแบบทำไม่ค่อยได้ ใช่ใช่ครับแบบ
ไม่น่ายากนะ
ต้องมีความแบบแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเล่นเสร็จก็พอ teaser ปล่อยไป <laughs> พอ teaser ปล่อยไปก็คนที่สอน acting ครับว่าโทรมาบอกว่าโหภูมิใจในตัวซันมาก เล่นเป็นตัวเองที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยากจริงๆครับ เพราะว่าด้วยตัวของความเจ้าชู้ของภูริศกับ ความเจ้าชู้ของซัน มัน
เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่จริง ๆ ยากนะครับ ถ้าสมมติว่าตัว character <laughs> ของภูริศตัวกับตัว character ของซัน มันนิสัยคล้ายๆกัน แล้วซันจะเล่นยังไงให้เป็นภูริศ ไม่ใช่ซันไปเล่นอะไรเงี้ยครับ งงไหมครับพี่ ต้องรอไปติดตามว่าซันจะเล่นแบบไหน
แต่ผมงงนะ
เอางงเหรอครับ
งงครับ
เอา
ของผมเหรอโอ้ยเขายากหมดแล้วผมง่ายเลยแล้วกันไปเวกิ่งอะเวกิ่งเราเล่นมันยากมันยากยากกับทุก part เลย โดยเฉพาะ part ตอบสัมภาษณ์ตอนนี้ยากมากเพราะว่า จะพูดยังไงไม่ให้หลุด spoil
เปล่าไม่ใช่ทุกคนพูดหมดแล้ว
ตอนนี้คือมันยากทุก part จริงๆ เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันมีความซับซ้อน ในทุกตัวละครเลยครับ แล้วก็เส้นเรื่องมันจะสนุกได้ เราต้องทำการบ้านกันหนักมาก เราต้อง วาง character ใหม่ เรียงเรื่องราวใหม่อะไรอย่างเงี้ย รวมถึง part ดำน้ำมันก็ยากจริงอย่างที่ทุกคนรู้อะเนาะ คือแค่ว่ายน้ำธรรมดามันก็ยากแล้วอะแต่นี่การโดนมัดขาแล้วก็ต้องว่ายอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากมากๆครับ
แต่เห็นดำทีได้เป็นวันเลยเนี่ย
3 วัน
3 วัน
อ๋อขึ้นมาอีกทีอืดเลย
ให้เราประสบการณ์การเรียนดำน้ำหน่อยเพราะเรื่องนี้ทุกคนต้องดำน้ำเยอะมาก
ก็ประสบการณ์ดำน้ำเนาะ ก็เราผ่านการฝึกฝนมาเป็นระยะเวลาแบบเกือบ2 ปีได้2 ปีกว่าได้
เรียนว่ายน้ำ2 ปีเลย
ใช่ครับ เพราะว่าใต้น้ำมันอันตรายมากๆด้วย ความกดอากาศ ใช่ไหม
ใช่
ของใต้น้ำกับบนบกมันไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าเรา ไม่เคลียร์หูก่อนว่ายน้ำอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ มีแบบกำเดาไหลบ้าง
ใครยกมือ
ทุกคนเลยอยู่ทุกคนเลยเดี๋ยวที่เป็นเงือกอ่ะ
ของดิวอ่ะไม่มีเรื่องกำเดาไหลแต่ว่ามีแบบแก้วหูอักเสบ ของเขายังแค่แบบอาทิตย์หนึ่งของเราแบบเป็นเดือนกว่ามันจะหายใช่ก็ต้องแบบฝึกฝน ใช้เวลานานมากๆเพื่อแบบความปลอดภัยในการถ่ายทำ
ใช่ ผมเรียนกันมาตั้งแต่ อุ้ย15 ปีอะเรียนตั้งแต่ประมาณป.3
พอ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 
เกาะโฟม
มาลา
แล้วจริงๆมีแข่งขันกันบ้างไหมแบบดำน้ำกี่วิ หรือใครว่ายน้ำเก่ง
จริงๆก็มีการแบบวัดจริงๆครูจะวัดผลการหายใจตลอดทุกครั้งในการแบบฝึกซ้อมก็จะเป็นน้องปูนที่แบบว่าเขากั้นหายใจได้ดีสุดเพราะว่าเขาออกกำลังกายตลอด cardio เขากั้นได้3 นาทีอ่ะ
โอ้
ลองเลยไหม
เฮ้ย กั้นได้3 นาทีคือปกติคือแบบเหนื่อยแล้ว
หน้าม่วงเลย
หน้าม่วงแล้ว
ใครโดน take เยอะสุด
take เยอะสุด
หมายถึงโดน take โดนสั่ง take เยอะสุด
จริงๆ
จะเป็น part ของไหน part ใต้น้ำเหรอครับหรือว่า
ใช่ครับตอนนี้เราถ่าย
จริงๆก็ take เยอะทุกคนเพราะว่าผู้กำกับละเอียดมากๆครับเพราะว่าเราจะต้องเก็บซีนให้แบบดีที่สุดคือลมห้ามออกจมูกเลยเพราะว่ามีบางซีนที่แบบว่าว่ายน้ำแล้วมีลมออกจมูกเนี่ยก็คือไม่ได้เพราะว่าเราต้องให้ภาพมันออกมาสวยงามที่สุดใช่ครับ ก็เลยไปต้องละเอียดเป็นพิเศษ
แล้วพอเราถ่ายพวกนี้เสร็จเราพุ่งไปที่ love scene ล่ะมีให้ชมบ้างไหม
love scene อ่ะว่าไงครับ love scene ของคุณ
ก็ ยากครับเพราะว่า love scene ของผมอาจจะ เป็น love scene ที่ แปลกใหม่ไม่ดูเดือดไม่ดูเดือดแบบเป็น love scene ที่ real มากๆครับเพราะว่า ผมกับน้องครับจริงๆแล้วไม่เคยคุยกันเลยเรื่องที่จะ วางว่าเราจะเล่นแบบไหนเราคิดอย่างเดียวว่าเราจะเป็นภูริศเราจะเป็นนาวาแล้วก็เล่นว่าแบบภูริศต้องการอะไรนาวาต้องการอะไรแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนดูครับ
พี่มาลง
ครับ
มี love scene กับเขาบ้างเปล่า
love scene โอ้โหของผมเยอะเลยแหละเยอะเลย
เชื่อได้
ดูให้ถึงตอน11แล้วกัน
เราอยู่อีกตอน
เราเล่นมี8ตอน ครับ
ของเราบ้างของเราบ้าง
ของเราก็เรียกว่าอูมามิ อูมามิ
ครบรส
ครบรส อยากเห็นว่าเป็นแบบไหนต้องเราไปดูนะครับ
ครับ
เราใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างนานเนาะกับเพียงเพราะว่ามันมี
ครับ
หล่อหาง
ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
ใช่เขาไปหล่อหางมาอีก
เป็นไงบ้างอะ รู้สึกตื่นเต้นไหมเนี่ยจะ on แล้ว
เป็นปะ
ตื่นเต้นนะแล้วเพราะว่าแบบหางทุกคนคืออ่ะไม่ใช่ทุกคน แค่บางคนที่เป็นเงือก <laughs> ก็คือแบบหล่อขึ้นมาใหม่เพื่อเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเราต้องควบคุมอาหารควบคุมน้ำหนักของเราให้คงที่ไม่งั้น ถ้าเกิดว่าเราอ้วนไปเราก็จะใส่หางไม่ได้หรือถ้าเกิดเราผอมไปมันก็จะหลวม มันมีหลายอุปสรรคมากครับ อย่างเช่นใส่หางเนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่าก็แค่ใส่ปกติเหมือนเราใส่กางเกงไม่ใช่ คือในความเป็นจริงมัน จะเล็กมันจะดูเล็กมากเพราะเราใส่เข้าไปมันจะต้องฟิตพอดี
แล้วมันใส่ไม่ปกติอย่างนั้นก็ใส่ปกติ
แล้วคุณใส่เองไหม
ไม่ใส่ไม่ได้
เออก็นั่นแหละไม่ปกติ
อ๋อโอเคโอเค
อ่าใช่ครับ
ก็คือว่าระหว่างถ่ายทำก็มีความแบบลำบากหลายอย่าง
อืม
ตั้งแต่แบบฝึกซ้อมว่ายน้ำ
อ่า
ตั้งแต่การใส่ชุดเงือกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกไม่กี่วันแต่ก็จะได้เห็นพวกเราแบบว่ายน้ำได้สวยงามแล้ว ใช่ก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าการแสดงนี่คือแสดงจริงเองทั้งหมด
ใช่ครับพวกเราว่ายน้ำกันเองทั้งหมด
ใช่ครับ ว่ายจริงครับ เพราะว่าอุตส่าห์ฝึกมาตั้ง2 ปี ใช้ stand-in ก็คงจะเสียหน้าพวกเราหมด ต้องจริงที่สุด
ถูกต้อง
อ่า
เออแล้วการ fit body ล่ะว่ายังไงว่าเราต้องโชว์สรีระ
อ๋อจริง ๆ เรามีการแบบฝึกสอน
ฝึกซ้อม ฝึกซ้อมทุกคนทุกคน
คำนี้อีกแล้ว ฝึกซ้อม
อ่า
กันบ่อยซึ่งการว่ายน้ำมันเป็นการออกกำลังกายอยู่แล้วครับ
อ่า
เรื่องแบบ body เราแบบไม่ต้องห่วงเลย
รอชมเลย
พอบอกไม่บอกห่วงหน่อย
เปิดมาอีกทีพุงย้วยเลยนะ
เราสวดมนต์เยอะมันกล้ามขึ้นเอง
อ๋อ
ไปขิงอะไปขิงอะไปขิงไปขิง
เป็นไงชอบมีใครร่างทองกว่ากัน
โอ้โห
โอ้นี่เลยคนนี้
อุ้ย
โหคุณถ่อมตัวไปปะ
เออถ่อมตัวเนี่ย
ผมเนี่ยร่างเล็กสุดแล้วจริง
ถ้าสังเกตได้จากในตัวอย่างก็จะเห็นเขา
เดี๋ยว
เออ ตัวอย่างก็เห็นแล้ว
เหมือนกันเห็นเขาเหมือนกันเห็นทุกคนเลยเออเห็นทุกคนเลย
แปลว่าไม่ใช่ฟิล์มเหรอเนี่ย
อุ้ย
ที่ร่างทองเหรอครับ
เห็นทุกคน
ผมร่างเมียมเลยอ่ะ
ครีมกันแดดหมดไปกี่หลอดครับ บอกเข้าไป
10 หลอด
โอ้ขนาด10หลอดแล้วเนี่ย
อุ้ย
สบายมาก
เอา
พูดถึงกระแสหน่อยปล่อยออกเลิกไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
ก็
ก็กระแสตอบรับดีมากครับ เพราะว่าแฟนๆ ก็ติดตามเรื่องนี้มานานมาก แล้วก็เราก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนยังติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็ ดีใจมากๆครับ
ครับ พวกเราก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยแบบทั้ง YouTube หรือว่าอาจจะมีใน IG ใน X เราก็อ่านหมดเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ยังติดตามพวกเรา เพราะว่า pilot ของเราก็ปล่อยไปสักพักใหญ่เลยปี 2 ปีเลย แต่ว่าเนี่ยเรากำลังจะฉายแล้วเรากำลังจะมีแล้ว มันจะเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วอะแล้วแบบทุกคนยังติดตามอยู่อะเราก็แบบ เออตื้นตันใจแบบประทับใจจริง
ใช่
ๆ ที่แบบคนยังแบบ
รอ
ติดตามแล้วก็ยังรอพวกเราอยู่
ครับ
พูดถึงพรุ่งนี้ที่จะ on ที่แรกกับแฟนคลับที่จะมาดูหน่อย
ใช่
ครับ ก็เอาจริงก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนแบบเราดูพร้อมกับแฟนคลับอะมันไม่เหมือนเราดูหน้าจอคนเดียวที่บ้านคือ ถ้าเกิดว่าแฟนคลับแบบกรี๊ดหรือยิ้มเนี่ยเราก็คงแบบเขินตัวเองอะแล้วแบบ
ใช่
คือพรุ่งนี้มันอยู่ในโรงเนาะแล้วเราแบบเสียงมันคงกระหึ่มมากเราแบบได้ยินเสียงตัวเองคงแบบ หุยอะไร
ใช่และเราก็ยังมีโชว์พิเศษจากพวกเราด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้เราต้องรอติดตามด้วยนะครับ
EP 1จะมีอะไรให้เห็นบ้าง
ก็ EP 1เลยใช่ไหมครับ แน่นอนเลยฉากเงือก
อืม
มาตั้งแต่ EP แรกเลย
อืม
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นการแนะนำตัวละครในทุกๆตัวเลย ใช่ครับ
จะได้เห็นเงือกทุกตนแน่นอนใน EP แรก
ยัง
ยังเหรอ
ของเขามาตอนท้าย
อ๋อ
รู้อีก สรุป
แสดงว่าแอบดูกันแล้ว
แอบดูกันบ้างแล้ว
ดูแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
เอ๊ะไม่รู้
ได้ยินคร่าวๆก็ส่วนมากก็น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะ EP 1ก็ต้องน่าจะแนะนำตัวละครอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เหรอจะ
ไม่ก็เล่นเองไงแต่ว่าเขาไปตัดยังไงเราไม่รู้
อ๋อไม่รู้ไม่บอกไม่ชี้
ซีนแรกEP แรกอาจจะไปถ่ายวันสุดท้ายอ่ะเราก็ไม่รู้ละเราแค่มีการคาดเดาว่า EP แรกมันน่าจะแนะนำตัวละครกัน แล้วก็
ใช่ครับ
ของเรามันเพียงนาวา มันเกี่ยวกับเงือก เพราะฉะนั้นคิดว่าเขาน่าจะใส่เงือกเข้ามาใน EP 1ให้มันดูน่าสนใจขึ้นครับ
เรียกว่าความเข้มข้นของแต่ละ EP นี่มันจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ครับ
มันจะเป็นเข้มข้นกันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ จริงๆก็ต้องไต่ระดับไปเรื่อยๆครับ
อ่า
แต่ว่า EP แรกก็คือจัดเต็มเลยเรื่องเงือกเพราะว่ามันต้องให้น่าติดตามไงครับ
มีความกังวลใจอะไรบ้างไหมครับ
อืม
พรุ่งนี้จะนั่นแล้วนะ
เรื่องการแสดงไหม
ก็หลาย ๆ อย่างเลยอ่ะแบบ เราจะทำตัวยังไงแบบ
ไหม
ไม่คงตื่นเต้นมากเอาจริงเพราะว่าอย่างเมื่อกี้พี่ดิวบอกว่าเรามีโชว์พิเศษเงี้ยเราก็คงแบบ
ใช่เพราะว่าทุกอย่างมัน rush มากๆเลย
อ่า
มันค่อนข้างแบบ ไม่ได้เตรียมตัวแบบใช้ระยะเวลานานในการ
อ่า
เตรียมตัว ซึ่งมันก็เราก็ยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆก็ยังรู้สึกทำตัวไม่ถูกเหมือนกันกับ
อืม
กับแบบซีรีส์ของเราที่จะได้ออนในอีกไม่กี่วัน
อ่า
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ามีบ่อน้ำในงานเลยแล้วก็
อุ้ย
ก็ต้องรอ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ครับอาจจะเห็นเงือกในงานหรือเปล่า
อาจจะมีแบบตู้อะคริลิกอยู่เงี้ยแล้วเงือกลงไปว่ายโชว์
หรือว่าเงือกจะมาจากสลิง
เออ
เกิดขึ้นได้ใช่
ใช่ต้องรอติดตาม
ไม่มีมนุษย์ธรรมดา
ลูกเออ เป็นยังไงในความรักมนุษย์กับเงือกในมุมมองของเราคิดว่ามันเป็นจริงได้ไหม
สำหรับผมผมว่ามันเป็นจริงได้นะครับเพราะว่าจริงๆความรักมันไม่ได้มีรูปแบบ
เอาอย่างนี้ถามคนที่เป็นมนุษย์ดีกว่า
อ่ะ
คิดว่าเป็นจริงไหม
ต้องแต่งไหม
ถามใคร
อ่ะคิดว่าเป็นจริงไหม
ตาเนี่ยเป็นมนุษย์
จริงๆความรักมันสามารถเกิดขึ้นได้กับใครก็ได้ไม่มันความรักไม่มีคำ จำกัดว่าคุณจะคู่กับคนนี้ไม่ได้คนนี้ถ้าเราใช้หัวใจอย่างเดียวครับว่าเรารักกันเท่านั้นพอ
อ่ะ
ใช่
แล้วคนเนี้ยว่าไง
โอ้ก็
คิดว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นได้ไหมครับ
เป็นไปได้ความรัก เป็นแบบไหนก็ได้เรารักอะไรก็ได้ที่เราแบบรู้สึกอยากจะรักไม่มี
อืม
อืม
คำจำกัดความอยู่แล้ว
ใช่
แล้วถ้าเกิดมีคนมาห้ามอ่ะเราจะสู้สุดชีวิตเลยปะ
ใช่ ถ้าเรารักเราสู้สุดชีวิตอยู่แล้ว
อื ม
ฝากช่องทาง on air หน่อยครับ
อ่ะ
อ่ะ
EP แรกเรานะครับจะฉายวันเสาร์นี้ 27 กันยายนครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง 7 HD หรือว่าชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Go to Infinity ครับ หรือว่า Gaga Ulala ครับ
ครับ
นะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า20